สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะไปไหนกันเอ่ย ไปผญาล้านนาค่ะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้เราก็ อาหารเช้า พร้อมแล้ว แล้วก็จะออกเดินทางกันแล้ว
8:30ค่ะ
ติดตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ดิฉันได้อยู่กับคุณลุงนิคมพรหมเทพค่ะ ซึ่งเป็นวิทยากรประจำของผญาล้านนาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับไปสาครับไปช่วยได้ห้องเนาะ อ๋อ มาแอบบอกมาแอบห้องแอบอะไรได้มา เนาะนี่ขอขอบคุณลูกหลานนะวันหลังถ้าอยากจะมาก็มาได้มีเว็บไซต์ เฟซบุ๊กนิคมพรหมเทพ มีเฟซบุ๊ก ไลน์ภาษาอังกฤษ NIKHOM นิคมพรหมเทพ PHROMMATHEP ครับขึ้นเลย เว็บไซต์ไอของ เฟซบุ๊กเนาะ
ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราลำดับต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำสมุนไพรทางด้านในค่ะ อ่ะไปเทสเลยลองค่ะ อันนี้คือคน สมัยก่อนคนโบราณเขาเชื่อว่า การที่เดินด้วยเท้าเปล่ากับหินพวกนี้มันจะเหมือนว่า เหมือนช่วยนวดเท้าไปในตัวใช่ปะ
ใช่
ค่ะ ให้เลือดไหลเวียนดี
คุณลุงชื่อลุงจันทร์ตุมมาคนในหมู่บ้านนี้คนเก่าคนแก่ที่ทำสมุนไพรมาตั้งแต่ แม่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว เดี๋ยวนี้จะมาแนะนำให้ลูกหลานได้ดูว่าสมุนไพรมีกี่อย่างมีทำได้ทำอะไรได้บ้าง นี่คือ ห่อสะพายควาย เอามาปิ้ง ปิ้งกับหินเก้าแม่น้ำเก้าชนิดแม่น้ำเก้าสาย
อ๋อเพราะว่าให้แร่ธาตุ
ให้พลังหินเนี่ยขึ้นมา เข้ามาใส่สู่ใบยาสมุนไพรเราเนี่ย ปิ้งให้มันสุกแล้วก็เอามาต้ม ต้มกินมีพละกำลัง ห่อสะพายควายนี่คือ ควายแบกควายได้เป็นตัว สามารถแบกควายได้มีพละกำลังเยอะ
อ๋อกินแล้วก็บำรุงพละกำลัง
ข้าวควายนี่หายากไหมคะหรือว่าหาเฉพาะในป่า
มันจะมีอยู่ในป่าแต่เราปลูกในบ้านได้ ปลูกในบ้าน
เรามาดูน้ำดื่มของพ่อสะพายควาย
น้ำสมุนไพร
กันนะคะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้คือข้าวสกัด
นี่ห่อสะพายควาย
แล้วตักดูน้ำนะคะ
ตักชิมดูลูกชิมดู
นี่คือน้ำห่อสะพายควาย
ชิมดู
น้ำจะออกสีแดงๆอิฐนะคะ สรรพคุณก็ชูกำลังบำรุงร่างกายนะคะ
ชูกำลัง บำรุงร่างกายแก้ปวดหลังปวดเอว
ชิม <laughs> ลองมาชิมนะคะ รสชาติยังไงคะ จืดๆแบบหอมๆจืดๆแบบหอมๆอร่อย
นี่เป็นหญ้าหวาน
อันนี้เป็นยาหวาน
สรรพคุณหญ้าหวานนี่
เอาแก้วเดิมเลย อ๋อ
น้ำยาหวานนี่สรรพคุณมีอะไรบ้างคะ
หญ้าหวานนี่ สรรพคุณแก้โรคเบาหวานแก้ไขมันในเม็ดเลือด
นี่น้ำยาหวาน
หวานกว่าน้ำตาลทราย300 เท่า
เดี๋ยว
ยาหวานคือต้องต้มโดยไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายนะคะจะให้ความหวานมากกว่าน้ำตาล
300 เท่า นี่น้ำยาหวานจะออกสีเขียวๆนะคะ
น้ำยาหวาน
ชิมค่ะน้องอุ้ม หวานมาก หวานจนขมใช่ไหมคะ
แล้วก็มาดูการกลั่นสมุนไพร คือตะไคร้หอมเนี่ย ทำเป็นก้อนๆแล้วกันใช้วิธีการแบบกันเหล้าสมัยก่อน
อ๋อค่ะ
กันเหล้าแล้วก็สมัยก่อนกันเหล้า เดี๋ยวนี้เราดัดแปลงเรามากันสมุนไพรแทนเหล้า เราได้น้ำสมุนไพรกิน มีพละกำลังมีแก้โรคได้หลายอย่าง การกัน ดูมันหยด ทุบ ไอ้น้ำมันกระทบขึ้นมากระทบที่ความเย็นข้างบนนี่ กันออกมาเป็นน้ำกัน
นี่คือน้ำตะไคร้กันนะคะ
เป็นน้ำ
ก็จะได้น้ำออกมานะคะในถุง
สมุนไพร นี่ เวลาหน้าฝน ไม่มีแดด เราก็เอามาอบเอา ในเตาอบของเรานี่
อันนี้คือเตาอบสมุนไพรนะคะ
เตาอบ นี่ต้องเอา เตานี้ใส่ไว้ข้างล่าง
เอาเตานี้ใส่เข้าไปข้างล่างนะคะ
อบนี่เราจะเอาอะไรจาก
ใส่ข้างล่างแล้วก็ก่อไฟขึ้น
ก่อไฟขึ้นมา
แล้วก็มันไปอบมาอบให้แห้งนะวางอยู่บนนี้
มันก็จะแห้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันจะแห้งก่อน
ค่ะ อบเพื่ออะไรอะคะ
ต้องเอาไปต้ม
อ๋อเพื่อให้เราไปต้มไล่ความชื้นออกจากใบใช่ไหมคะ ค่ะ
มันจะมีน้ำยาให้เรากิน
ค่ะก็ขอบคุณคุณลุงมากนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรค่ะ ค่ะแล้วก็จะนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ต่อ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะสองประเด็นหลักๆนะคะ ของสมุนไพรเป็นลูกที่ก็จะมีตะไคร้หอมกับใบห่อสะพายควายค่ะ อันนี้คือใบห่อสะพายควายนะคะ หายากอยู่ในป่าลึกค่ะแต่ว่าเอามาปลูกได้ อันนี้คือตะไคร้ค่ะ ตะไคร้หอม
อันนี้เป็นสมุนไพรหญ้าหวานนะครับ จะกินคล้ายๆชาแต่ไม่ใช่ชา เพราะว่ามันไม่มีคาเฟอีนเนาะ แล้วก็ความหวานเนี่ยได้จากธรรมชาติ 100%อันนี้เป็นตัวสมุนไพรออร์แกนิกนะครับ ซึ่งได้ใบรับรอง Organic Thailand มาแล้วนะครับ แล้วก็ GMP ISO ฮาลาลด้วยนะครับ แล้วก็อย.รับรองเรียบร้อยนะครับ
มีขายที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้วางในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกับรีปิงนะครับทุกสาขา
ซื้อที่นี่ได้
ซื้อได้ครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ถ้าจะซื้อก็เหลือ
ขายดีมาก
ราคาราคาประมาณเท่าไหร่
อยู่แค่นี้แล้ว กล่องละ220ครับ
220ถ้าซื้อสองกล่องลดไหมคะ
400ครับ ถ้าซื้อ2กล่องก็400ถ้าคู่400 บาท ก็มันจะช่วยเรื่องพวกเบาหวานนะครับลดระดับน้ำตาลในเลือดเนาะความดันไขมันคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็ ชะลอความแก่เนาะเขาเรียกว่าอะไรสารต้านอนุมูลอิสระหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับตัวนั้นมีอยู่ 18.88 นะครับ ซึ่งสูงที่สุดในกลุ่มพืชผักสมุนไพรไม่นับชานะ